Assalamualaikum. Ni kito nok jale masuk gi ชายหาด tepak demo duk main air, duk jemo. <laughs> Jale masuk gi tak seko kato dale ni ado tepak main air ni. Hute sajo. ประมาณ 200 เมตร มานี่แหละ เดี๋ยวถึงข้างใน Ceroh depe tu ข้างหน้าชายหาด รู้จักไหมแถวนี้ ไม่รู้จักเลยเหรอ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร ที่นี่บางน้ำจืดนะ ข้างในนั้น แต่ชายหาดนี่เขาเรียกว่าชายหาดกะโปะ อยู่ข้างหน้าเองบัง Depe tu sikik, tepak demo duk main. Main apo, pata lah, main pata. ใช่ ใช่ ฮัลโหล โอ้ ถึงแล้ว
โคตรแรงเลย
<laughs> ถ้าดูทางข้างหน้าเมื่อกี้เหมือนไม่มีคนเล่นไง
ใช่
เล่นหาด Pak Awie duk maning ชายหาด โอ้ panas. ทางนู้นออกไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
ต้องทางนี้ทางเดียว ใช่ อันนี้บรรยากาศเขาเล่นน้ำกัน ก็จะประมาณนี้ Video ni setakat ni saja. Terima kasih. Atah nu Diamond Cliff. Terima kasih.